ง
ฟังราคาสถาน
ปลาส้มตำยายป่วงกินแล้วท้องร่วงนะคะทุกคน <laughs> ส้มตำทะเลนะฮะ กุ้งนี่แซ่บกุ้งนี่เน่าแต่สายมือเลยเด้นี่
บ่ราคา
ก็แต่ <laughs> วันนี้มา
สงสัยนอนมาท่านตื่นในนี้เสียงพัดลม
ร้านยายป่วง
เวอร์สะลูดเตอ
ว้ายปุ่นที่บ้านที่หาโมงปุ่น
<laughs> เวลาตื่นของนาง
ปลาไก่มันคือปลาใส่คือแต่สัวกุซี่นี่
มีอะไรอีกคะ
อีกร้านหนึ่งอยู่บ้านนี่เนาะ
กลับบ้านตอนบ่าย
พี่ว่าได้เอามานำ
เอาบักลาเอายังกว่าหามน้อย
เห็นหน่อยครับ
อันบ่น้อยเด้นครับ
เอาบ่น้อยเด้อว่าซั่น
โอ้ <laughs>
ผมไม่เล็กแล้ว
จริงจังเร็วๆน้อยว่าน้อยกับจังมึงกัน
เขาก็ว่าอยากตอบแล้วเนาะ <laughs>
ตอนนี้เอาระบุเสร็จก่อน เพราะเขิน
มีข่าว เอามีข่าวครับเอามีข่าว
มีขาว
มีข่าว
เอ้ย
เวลาสร้างเอ๋
สะอิกสะอ้อยหันครับเว้าหัน
เดี๋ยวบอกหน่อยว่าซั่น
เฮ้ย
วิดหน้าวิดหลังอยู่บัดนี้
เออที่วิจารณ์พิจารณ์ยังยัดหล่อนเมื่อกี้โพยของนั่นน่ะฮุบแน่
ลาเป็นอิสลามบ่กินหมูบ่
เอาได้เบิดเลยครับ
คือก่อน
ว่ามันอื่นใคร
กระเทยวันไปแจกผู้ชาย
โอ้ยเฮ็ดไปผัดก๋วยเตี๋ยวอย่ามาซาเว้าอยู่หันด้วยก่อนลวกเส้นพิษให้เขาว่าหันกันลวกเขาเอาอันวุ้นเส้นกับเป็นลวกอันเส้นเล็กให้เขา เอ้ย สมน้ำหนาแต่มื้ออื่นบ่ได้ขายเนาะเขาเหมาเบิดเอ้ย
สร้างแอในตำนานผมไม่มีนะครับเป็นบ่
กระเทยวัน
เฮ็ดอีหยังก็บ่ได้ขายจักอย่างมีแต่เขาเหมา
กระเทยวันไปแจกผู้ชาย
คันว่าขายลูกชิ้นก็บ่ได้ขายมีแต่เหมา
มื้ออื่นก็เมาแล้วว่าซั่น
เหมาอีกแล้วสมน้ำหน้า
แม่เอ็นยูเอเมาอีกแล้วพรุ่งนี้ว่าซั่นยายปวง
เออ สมน้ำหน้าบ่ได้ขายเนาะ
กระเทยวันไปแจกผู้ชายผู้ชายวางนี่หูปะผมอิสลามครับบ่กินหมู
เดี๋ยวเต้ยกวนไป
ดีแล้วที่เขาว่าบ่กินหมูใครตัวเขาว่าบ่กินหมา เออมันสิแย่กว่าเก่าเด้ มันเงี้ยป่วงพุ่นล่ะเบิ่งก๋วยเตี๋ยวเราพี่น้องต้องกินต้องคิดดีๆเด้อขี้เราท้องร่วงขี้แตกเด้
มีก๋วยเตี๋ยวว่าสองคนอ่ะ
นั่นสั่นล่ะเห็นบ่
บ่มีแต่ตำปานบ่
เออเนาะเห็นบ่
น้ำซุปกระดูกหัวหมาว่าซั่น
เห็นบ่เราได้เว้ากับคนน่ะมันหลงกันตัว เออ
บ่แมนไปแดงหนูทองขาวแล้วอ่ะ
เขาบ่เอิ้นปลาแดกหนูทออีหาเมือง
ไปไหนยังอ่ะ
เอิ้นไม่
ไปไหนยัง
ปลาร้า หนูไร้ขน
<laughs>
บางทีกับโหระพาเนี่ยขาดไม่ได้ต้องปลูกไว้เลยนะ
แซ่บบ่ ไม่เห็นหน้าแปลกๆไก่ อืม
แซ่บ
โหระพาก็ต้องปลูกด้วยเพราะว่าแนวกินกับก๋วยเตี๋ยวกับพริกนำ
อืม เกิดทันอยู่บ่หัวละผ้า
เพราะท่านแต่บางอีตู
ผักบุ้งนี่ก็เอามาใส่หูบ่เก็บอยู่ข้างน้ำนี่คลองนี่แถวนี้ ผักคั้นจองกับบึงบ้านแพง
สีดออกได้เด้อ
เกษตรน้ำสิทธิ์เด้อน้ำท่วมมันไหลมาน้ำแล้วก็เก็บมาขายลูกค้า
ไข่ปีงเนี่ยนั่น ไข่ปีงเนี่ย
เว้าไปอีกละ
สีดออกแน่มีไข่ปีง
หอยเชอรี่บ่ได้เนี่ยเพราะว่าน้ำมันไหล
ป๊าดเข้าสีสันและสีเสียง
เออช่วงนี้คือบ่มีหอยเหรอ
หอยเชอรี่บ่ได้เพราะว่าน้ำมันไหลมัน
มันลอยไปน้ำบ่
น้ำยังล้นทีบอยู่นะอยู่ฝ่ายนี่เนาะ
ไม่ใช่ติ๋มว่าไปขายก๋วยเตี๋ยวแถวซุมื้อนี่ล่ะไปไล่ไปลาดเอาอันเอาปลาไปขาย
ไม่ใช่ติ๋มยิ้มมาสวย
อืม
ปิดร้านเลย
ปิดร้านขายหลายมื้อแล้ว ไปหาปลาไปขายแล้วว่ะ
ไปดีกว่า
เมื่อวานก็ไปไลฟ์สดร้องเพลงได้เงินเป็นพันพุ่น
ไม่ใช่ติ๋ม
ภาษาร้องสองเพลงหนึ่ง
ไม่ใช่ติ๋มน่ะ
แม่น
เอาคือว่าดีแต่ไปเป็นหนังเฮา
ฮะ
ไล่สดปลาดากเฮาเลย
<laughs>
มวนเซนคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อนะครับมาแพงแบ่งปันกันนะครับทีมงาน
ม่วนม่วน หันถือกล้องขึ้นเป็นปากหลายโลด ให้แน่แต่บ่ถ่ายกล้องเนาะ
กระจับกล้องมันตรงนี้แน่ว่ายังว่า
แม่ไม่ต้องมีแนวเว้าตัว หันถ่ายซื่อก็มีคนเบิ่งเด้
ลูกๆนี่มาปีแรกใช่ไหมเนี่ย
ปีแรก
อ๋อมาปีแรกทั้งหมดเลยเนาะ
ใช่ครับ แรกครับ
ปีแรกก็ย้วยมันม่มปีเด้อล่ะซ้อมมาคักแน่ๆ
เอา อวยพรกันละบัด
เอาอีหลีแหล้ว
ปีแรกก็ขอให้มันหมานปังๆกันตัว
อืม
พอแม่ๆหลายๆมาไล่เต็มคลองลงข้าง
มันปังอยู่แต่ว่ามันทนเอา
คนตัว
อืม
ทั้งสองวงสามวง
มึงบักเล็กน้อยหนึ่ง
สายเลือดเดียวกัน
<laughs>
ให้มันอย่าพวงน้ำแน่ล่ะได้มาไล่หลายๆ
นอนมึงอย่างเนาะ
จ้า
เนาะ
อายไงอายไง
แสดงว่าเนาะวะ
เออเคยใจเด้อ
ฮะ อันใหญ่แต่ว่าตัวน้อย
ตัวหน่อยแต่อายไง
เออ
ก๋วยเตี๋ยวน้ำตก
มันเนาะแม้แต่มันเนาะ
ถึงจะตัวน้อยแต่มีเพื่อนที่ยิ่งใหญ่นะ
ป้าตักตัวบักใหญ่เลย
อุ้ยเปล่าแดกไปหั่น
ทำผ้ากับปากคู่กัน
อ่ะมานี่คือคืนครับพี่น้อง ขออนุญาตคลิปนี้เอาซ้ำนี่ละนะครับ
เมื่อวานสู่บ่ไปวานนี่ว่างบักหลายชั่วโมงกูเอิ้นไปก็บ่ไป
ก็พระเอกอั่งเปา
เอาก็ไปรถแห่บอสโจเด้
บ่ได้พอกันโดนก็เลยได้คุยกันเล็กๆน้อยๆนะครับเอาคลิปนี้ขออนุญาต
ก็คิดผมก็คิดอยู่ตอนนั้นว่าจะไปหรือบ่ไป
ก็บ่ไปเขาไปเขาลองรถแห่
ซ้ำนี่นะครับ
ขึ้นไปลองรถแห่เขาว่างซ้อมอยู่แหมก็บ่แล่นไปคราวเดียวบ่ไกลซ้
เพิ่มจัง
โอ้ไปห
ำกู
รายการ
อดขอนแก่นบุญวัน
ก็ละท่าอยู่ ก็ไปขอนแก่นคือบ่แล่นไป
อ่า
ครับคราวเดียว
ไปข้างนอก ไปข้างนอก มาบอกไม่อยู่
เพิ่มนั่นน่ะเพิ่มหนารถนั่นน่ะเพิ่มแค่เส้นเล็ก
ไปเพิ่นก็สิดีใจอั่นตัว
นั่นไปยัง
เออ
เดี๋ยวออกไปสำนักงานบ่โต
เล็ก
นี่ถ่ายไปกินต้อยก๋วยจั๊บตินี่
ขอ
เดี๋ยวเรา อาบน้ำซะ
ก๋วยจั๊บร้านไหนข้างแม่ยายติ๋มบ่
อาบน้ำแต่ละเทื่อเลยเป็นชั่วโมง
ผมสั่งอย่างเราครับ
กินแบบเดียว
สองชั่วโมง
มันสักเบ้าเนี่ย
มีขาว
ไม่มีถามแบบว่า
ผมจะไปกินจีนร้อน
ถึงมากินอัน
ยอมรับ
ข้าวเปียกมาแล้วบอกแม่เอาข้าวเปียกมาให้
เนี่ยเราบอกเกินหน่อย
แล้วแต่แล้ว
คนละโต๊ะ
ต้องกินหน่อย
อันนี้เขามาทีหลังโต๊ะนู้นเขาใส่
มานั่งโซกันได้สอง
เอาไป
กัน
เสียงอีหยัง
ไป
ฟังไฟทางไหน
เอาอื่น
เอาแล้วล่ะ อีจอยเนี่ยคือเธอผีแล้วท่านน่ะ
บักน้อยๆบักน้อยๆบักน้อยๆ
กับทันนี่แพงแพง
อาบน้ำแต่ละเที่ยเป็นชั่วโมงสองชั่วโมง
คือจังแบบคาตู่แพงค่ะ
ใส่ไม่ใช่กว้าง
ไม่ใช่พวกอันตำบักหุ่งเจ้าคือสีแดงๆมันเจ้าใส่กุ้งบ่
มายัง
เนี่ย
นี่มันเป็นแดงๆมันบ่ได้แบนปลาแดกเลย
มันแดงน้ำกุ้งแหม บอกมันแดงน้ำกุ้ง
ปลาแดกเจ้าใส่ว่ามันตีนหลายนี่นี่สีแดง
โอ้ยนี่แม่ในตั้งเธอเลยยุ่นแม่
บ่ข่อยขายยี่ห้อเดียวคือปากแดงยี่ห้ออื่นบ่ลงโฆษณาให้
แม่
อั่งเปา
ก็คือก่อนเนี่ย
เปา
ว่า
ไม่ได้ตลอด
ถือเรียกน้ำเขาว่าหัน
ถ้าที่ก่อนเขาจะนอนแล้วเขาจะเสิร์ฟมันก็ปีกออกมา
ถือกินแล้ว
เลขการใช้น่ะถือน้ำเขาบ่น่ะ
เลย
โอ้ยบ่ได้อยู่ในหัวข่อย
โอ้ย
เลขอายุเจ้าของซ้ำเด้
เห็นแล้วโพดอยู่ได้บ่ได้ซื้อน้ำเล่าแม่โอ้เสียดายขนาด
ออกวันเกิดแล้วก็เลขอายุเทิงบนเทิงล่าง ยามออกมา
อายุ 63อ่ะ
เออ
เออ หมายถึงเจ้าน่ะ63ยายป่วง
เนี่ย บางทีพี่เกิดมานอนที่นอนกัน
ได้ยินเงินผู้เฒ่า 3 ปีแล้วไหม
ได้กินแล้วเงินผู้เฒ่า3งวดแล้ว
ว่าที่ตกเตียงตกที่นอนมากัน
เสียดายอยู่โพดลงอย่างดีแต่ว่าหัง
นี่ นอน แบบ
เราโพดได้2 มื้อเป็นบ่ล่ะก็เลขออก
ที่180 องศามันนอนตาราง
ก็เห็นแต่ 2 มื้อก่อนพุ่นล่ะบัดมื้อเลขออกบ่คิด
บ่ข่
แต่ว่าขาขางนอนหัน
ว่าเลยไหม
อยบ่ได้สนใจเลขเพิ่นสนใจเบอร์
เขาก็ถือกันจังแต่ซะดิ
เพิ่นมีดวงเนาะ เราก็บ่มีดวงเราก็กินแกลบต่อไป
ดว งดีขนาด
อย่างน้อยก็มีก๋วยเตี๋ยวยายป่วงกินกับตำบักหุ่ง
ว่ากันใช่เราดวงดีก็ว่าล่ะเรามาทางสายเลข
กีตาร์จะมาบอก
แม่ป่วงเจ้าก็ขายข้าวไข่เจียวแหน่
สายเบอร์
มานอนถึงที่แรกอะ
เอาเขามากินไข่อยู่นะ
บ่
เขามากินไข่ก็เลยมาขายไข่
ตาบูจักทางเลย ว่าจะมันเรื่องนี้
เอาญี่ปุ่นก็บ่ได้กินไข่คือกันแต่
บังคับเวลาบังคับไปเลย
เข้ากันละ
ไข่เอาเดียวกันบ่
อันเดียวกันนั่นละ
อ๋อ
อ๋อเดี๋ยวกันยุทธฝนตกครับเดี๋ยวมาแจ้ง
อืม ป๊า
อ๋อเดียวกัน
ดเต็มโต๊ะ
แล้วมันจะเป็นแบบแล้วแม่
เมื่อเปิดวงปิดวงฝนน้ำตลอดวันนี้
อีแป้งบ่หิวติแป้ง
หาส้มตำ
ท่าตำบักหุ่งอยู่ เอาตำบักหุ่งให้ลูกข่อยไปแม่ป่วง
นี่แต่ข้าวตำค่ะ
กลับบ้านกลับบ้าน
แม่
และเกี่ยวค่ะ
ฮะ
สั่งกลับบ้าน
อ๋อสั่งกลับบ้าน
ที่ หลังไว้ที่มีศาลามีอย่าง
อืม
แต่ก็นั่งตรงนี้ก่อน
ก๋วยเตี๋ยวอยู่บางดังครับ
อ่ะบ่แม่กับ
โนเกีย
ทะเลตวนบักอัน ฟิล์มแต่สู
โนเกีย
เทใส่มันก่อนเลย
ห้องนั่งพุ่นน่ะ
เอ้าอินดี้ครับ
เด้
แม่นครับ
แม่
อินดี้คืออินเลิฟ
<laughs> อินดี้ซะ
โตถ่ายมาโตเด้อ
อันนี้กี่ผ่านชายแล้วเนาะ
เปาไปปั้นผามันเปา
โอเคอ้าย สำรวจแดดออกอยู่เนี่ย
อยู่ไปตายสี่หลอด
ผู้ใดเทซินเทซินหลอดเด้
สิ้น
ฮะ
ช่วงนี้หนาคน
เทซินหลอดเด้
แม่น
ช่วงนี้หนาคน
มันไม่เหลืออีกไก่
แล้ว แบบ เจ็บแล้วก็
เท่านี้แหละพี่น้องเอา